ปิดตำนานไซตะหงิดผู้สร้างตำนานไว้มากมายในโลกของเกม One Punch Man ได้ปิดตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้เจ้าโบรอส เมื่อฉันเห็นนาย ฉันก็หวนนึกถึงสมัยก่อนเหลือเกิน ตำนานของโปรเต้อย่างนั้นเหรอตำนานล้มด้วงคุณกายหงิดเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของไต่เขาปีศาจที่เราสามารถล้มด้วงคุณกายหงิดที่มีเลือดเหมือนตีบอสโลกในสมัยนั้นลงได้ และก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของไต่เขาปีศาจตำนานไต่เขาอันดับหนึ่งของเซิร์ฟสิบสองที่เราไปพิมพ์ขอคุณกายหงิดในไลน์ให้เปลี่ยนทีมหลักกลายเป็นทีมไก่เพื่อให้เราชนะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งและก็ขึ้นไปรับของแหมอันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยภูมิใจสักเท่าไหร่ตำนานลูบคมกายหงิดมหาศึกคนชนเทพที่เราสามารถพิชิตทีมปีศาจของคุณกายหงิดแบบ full team ในไต่เขาปีศาจได้สำเร็จและก็สุดท้ายที่ผมภูมิใจมากที่สุดตำนานศึกดวลเดือดได้แชมป์ครั้งแรกกับบทเพลงแห่งชัยชนะที่เราเนี่ยสามารถพิชิตระดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ในศึกดวลปีศาจได้สำเร็จและก็เป็นครั้งแรกด้วยเป็นความทรงจำที่โคตรจะดีสุดๆคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าแต่ละตำนานของผมเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกันกับเจ้าโบลอสทั้งนั้นเลยนะฮะก็เจ้าหมอนี่นะมันเป็นลูกรักของผมนี่นะก็ต้องขอขอบคุณคุณกายหงิดจริงๆนะฮะที่แบบว่ามา run วงการเกม One Punch Man มาเกือบจะสองปีเอาตรงๆเลยนะคุณผู้ชมผมพูดได้เลยนะครับว่าถ้าคุณกายหงิดเนี่ยไม่ไม่มาเล่นเกม One Punch Man นานขนาดนี้ช่องของเราเนี่ยไม่มีผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นมามากถึงเท่านี้แน่นอนมันทำให้วงการเกมนี้เนี่ยครึกครื้นขึ้นมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่างานเลี้ยงเนี่ยก็ย่อมมีวันเลิกลาถ้าขาเป็นตะคริวอ่าจริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากให้คลิปนี้เนี่ยมันเศร้านะเพราะว่าคลิปอำลาคุณกายหงิดตอนนั้นน่ะมันก็เศร้าไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปนี้เราจะไม่เศร้ากันละกันและเมื่อคุณกายหงิดนั้นปิดตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมที่ผมเล่นมาตลอดสองปีใช่แล้วคุณผู้ชมมันเกือบจะสองปีแล้วอีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองเกมนี้เนี่ยก็จะเปิดมาครบสองปีแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าเราเนี่ยจะเล่นเกมนี้มานานขนาดนี้แต่อันที่จริงเนี่ยนะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยผมกะจะมาตีกระบองเหล็กคุณกายหงิดเพื่อที่จะปิดตำนานเป็นคลิปสุดท้ายแต่คุณผู้ชมลองดูนี่กดเข้าไปในอันดับเสร็จปุ๊บแล้วกดเข้าไปที่ทีมของคุณกายหงิดอัจจือปื๊บอ่าแนะนำตัวยอดเซียนกบจิระยะและดูแต่ละตัวที่เขาใส่มาฮะก็จะเป็นหมึกทาโกยากิทั้งหมดสามตัวแล้วก็ลูกน้องราชาน่านฟ้าอีกสามตัวและถ้าคุณผู้ชมบอกผมว่าพี่ก็ไปตีที่ลานประลองดิโอเคในลานประลองใช่ไหมเมื่อเรากดเข้าไปดูที่ลานประลองนั้นคุณผู้ชมจะไม่เห็นคุณกายหงิดอีกต่อไปแล้วดูได้เลยฮะตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงอันดับที่สิบคุณกายหงิดไม่ติดอันดับเลยแต่ว่าเราก็สามารถหาทีมคุณกายหงิดได้ในการกดที่ตรงนี้กดตรงอันดับแล้วก็เลื่อนหาทีมคุณกายหงิดได้เลยและนี่ก็คืออันดับของคุณกายหงิดอยู่อันดับที่ห้าสิบคุณผู้ชมและดูทีมของคุณกายหงิดที่ใส่ในลานประลองนั้นเป๊ะเลยเหมือนทีมเมื่อกี้ที่เราดูไปเลยและถ้าคุณจะบอกเฮ้ยพี่งั้นพี่ก็ไปลองสู้ในแต่เขาฮีโร่สิพี่ได้ในแต่เขาฮีโร่ใช่ไหมนี่ไงคุณผู้ชมคุณกายหงิดก็อยู่อันดับที่ห้าสิบหกแล้วเมื่อกดเข้าไปดูทีมชัดเลยคุณกายหงิดเนี่ยก็ได้เอาตัวฮีโร่เนี่ยออกไปหมดแล้วเหลือแต่ทีมลูกน้องกีกี้ทั้งนั้นเลยหรือพูดง่ายๆเลยก็คือเราไม่สามารถที่จะท้าทายคุณกายหงิดได้ต่อไปแล้วเพราะว่าเขาไม่เอาทีมหลักลงแม้แต่ตัวเดียวผมก็เลยไม่สามารถท้าทายกระบองเหล็กเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อปิดตำนานได้แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปต่อก็อย่าลืมทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go เอาละนะ รีวิวเกมที่ผมเล่นมาเกือบตลอด 2 ปี เริ่ม อ่าแป๊บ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 หนึ่งใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยนะฮะก็สามารถดูคลิปนี้ไปได้เลยนะ ผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมเล่นมาตลอด 2 ปีว่าผมรู้สึกยังไงกับเกมนี้ในตอนนี้นะฮะ เอาละสิ่งแรกที่เราจะรีวิวกัน ก็น่าจะเป็นที่นี่นะ ใน clubhouse ของเรา ซึ่งที่แรกเลยก็จะเป็นปาร์ตี้ แล้วซึ่ง party house ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเราสามารถเข้าไปร่วมปาร์ตี้ของเพื่อน แล้วก็ไปเปิดกล่องหาเพชรได้อ่ะค่อนข้างดีค่อนข้างดี สายฟรีสายเติมเนี่ยถูกใจมากๆ ต่อไป figure ตรง figure ตรงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นระบบที่เพิ่มพลังเราเยอะมากๆเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องมีตัวละครตัวนั้นนะ ถึงจะสามารถเอา figure มันมาใส่ได้ อย่างเช่นนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ตัวเจ้าโบรอสที่เป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกที่ใช้ตั๋วดำถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงเราจะสามารถสุ่มมันมาได้ ซึ่งระบบ figure ตัวนี้เนี่ยผมก็ให้ความรู้สึกว่ามัน pay to win นิดนึงนะ แล้วต่อไปก็คือในห้องวิจัย เมื่อเราเข้าไปเนี่ยระบบนี้ก็เพิ่มพลังเราเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องเล่นทั้งหมดนี้ สิบห้า ด่าน ก็คือด่านทั้งหมดนี้ใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับต้องเล่นถึง สอง ครั้ง ก็คือต้องมานั่งรีหาตัว เพื่อที่จะได้ผ่านด่านต่อไปนั่นเอง ซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่าแรกๆเนี่ยมันก็สนุก แต่คุณผู้ชมคิดดูเราต้องเล่นสัปดาห์ละสองครั้ง แล้วเราต้องทำแบบเนี้ยตลอด สอง ปี ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่แรกๆก็อาจจะมีไฟในการเล่น ถ้าเล่นไปนานๆแบบผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลย แต่ว่าเขาก็มีด่านใหม่เข้ามานะคุณผู้ชม แล้วซึ่งด่านใหม่เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากอันเดิมเลย เหมือนกับมาให้เราเล่นเพิ่มเฉยๆ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นทีเด็ดเลยคุณผู้ชม อัญเชิญหรือว่าสุ่มกาชานั่นเอง แน่นอนนะว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันจะต้องมีการสุ่มกาชาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มีการ return โบรอสเนี่ยกลับมาแล้ว ผมบอกไว้เลยนะคุณผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยที่เข้ามาใหม่นะฮะจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวก แล้วตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกแต่ละตัวเนี่ยใช้เงินเยอะมากๆในการปั้น ถ้าคุณอยากจะโหดเนี่ยคุณก็ต้องทำ passive สองอีก อย่างเช่นโบรอสของผมตอนนี้เป็น passive สองแล้ว แล้วการทำ passive สองแต่ละตัวเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องเติมเพิ่ม จากตอนแรกเราสุ่มแค่หนึ่งร้อยแปดสิบใบเพื่อรับการันตีมันมา เท่านั้นยังไม่พอเราจะต้องเติมเพิ่มไปอีก ผมจำได้นะว่าเจ้าโบรอสตัวนี้เนี่ยตัวเดียวเกือบ สองหมื่น ถ้าเราทำ passive สอง และอย่างเช่นคุณกายหงิดที่ทำ passive สามก็จะโดนประมาณ ห้าถึงหกหมื่น อันนี้แค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชม และตัวใหม่เนี่ยเข้ามาทุกๆหนึ่งเดือน คุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องเสียเท่าไหร่ และสุ่มตัวละครยังไม่พอ คุณผู้ชมจะต้องมาสุ่มแพ็คตัวดำอีก แต่ถ้าเราไม่อยากสุ่มแพ็คตัวดำเนี่ยเราก็สามารถเติมแพ็คพวกนี้ไปได้นะ อย่างเช่น สองพันสามร้อย บาทได้ สี่สิบ ใบอะไรแบบนี้ แต่ว่าแพ็คนี้ก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แพ็คสุ่มนั้นจะคุ้มกว่า แต่ถ้าคุณผู้ชมเกลือก็คือต้องมาซื้อแพ็คนี้เท่านั้น เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่นอกจากจะต้องมาลุ้นการสุ่มกาชาตัวละครแล้ว จะต้องมาลุ้นการสุ่มตัวดำด้วย ให้มันออกเยอะๆ โอ้โห ไม่รู้จะลุ้นอะไรกันขนาดนั้น ต่อไปก็จะเป็นระบบสถานี supply เมื่อคุณผู้ชมกดเข้าไป มันจะมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้คุณผู้ชมเนี่ยสุ่มแบบว่าเยอะมาก ซึ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือตรงนี้ วัสดุการ์ดนั่นเอง เมื่อเราสุ่มไปปุ๊บใช่ไหมนี่ครับ มันจะทำการสุ่มการ์ดนี้ออกมาก็คือการ์ดอัพดาว ซึ่งการ์ดอัพดาวตรงนี้เนี่ยจำเป็นต่อตัวละครของเราแบบสุดๆ แบบขั้นสุดยอด ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า pay to win จะจัดเลยนะตรงนี้ ก็คือใครมีการ์ดอัพดาวเยอะกว่ากันเนี่ยก็จะปั้นตัวได้สุดกว่ากันนั่นเอง และส่วนตัวระบบกิลเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีการตีบอสโบรอสบอสกาโร่ ลงศึกดวลกิลอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมทำมาตลอด 2 ปีก็ค่อนข้างที่จะเบื่อแล้วก็มีประจำวันตรงนี้ที่เราต้องมาท้าสู้เจ้าหมูตัวนี้แล้วก็กดดูโฆษณาฟรีหนึ่งครั้งอันนี้เนี่ยผมก็ทำทุกวันเหมือนกันต่อไปก็จะเป็นการประลองซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบหลักของเกมนี้เลยก็คือการ พี วี พี กันนั่นเองมีลานประลองที่เราสามารถสู้กับคนในเซิร์ฟได้มี arena สุดยอดที่แบ่งหุบเขาเป็นสองหุบเขาก็คือปีศาจกับฮีโร่มีศึกดวลประจำสัปดาห์มีดวล real time มีดวลสุดยอดที่จะให้เราทำทีมเป็นสามทีมแล้วก็ไปฟาดฟันกันเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดเป็นการดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์กันนั่นเองมีระบบศูนย์กลางฝึกฝนที่ผมเนี่ยเข้ามารับของทุกวันวันละสองรอบแล้วก็ตลอดเกือบสองปีแล้วก็มีท้าสู้ที่เราสามารถฟาร์มเศษตัวละครต่างๆได้แล้วมันยังไม่หมดซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีไอเทมเฉพาะด้วยนะคุณผู้ชมไอเทมเฉพาะของแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยแล้วมูลค่าของไอเทมเฉพาะของแต่ละชิ้นเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเลยนะคุณผู้ชมชิ้นหนึ่ง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นยังไม่พอถ้าเราจะทำเพชรสิบสองของ เอส เอส อาร์ บวกแต่ละตัวแบบผมเนี่ยอย่างเช่นอาชูราคาบุโตะตัวนี้ก็ได้เสียเงินเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกๆแล้วก็สุ่มไอเทมเฉพาะต่ออีก เจ็ดพัน ก็ตีไปได้เลยคุณผู้ชมหนึ่งตัวเนี่ยเสียประมาณ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทคือขั้นต่ำนะซึ่งที่ผมรีวิวไปทั้งหมดนั้นก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่าผมไม่ได้จดสคริปต์มาผมก็อยากจะฝากถึงผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยด้วยประสบการณ์ของผมที่เล่นมาเกือบจะสองปีผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นเกมที่โคตรจะกินตังค์ถ้าผมไม่ทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่เติมขนาดนี้แน่นอนดูพลังของผมตอนนี้สิสี่สิบล้านเกือบจะสี่สิบเอ็ดล้านซึ่งเป็นพลังที่ผมเล่นมาตลอดสองปีแล้วก็เติมไปหลายแสนบาทและผมก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สายฟรีเนี่ยเล่นได้แต่ว่าก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นแบบเอาสนุกสนุกเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะส่วนคุณที่เป็นสายเติมอย่างนั้นเหรอผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยสายเติมกลางๆแบบผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอสู้กับคนอื่นได้บ้างแต่ว่าสายเติมกลางๆของเกมนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมเงินไว้หลักหมื่นเหมือนกันนะต่อเดือนแล้วตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ในอนาคตเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Atomic เอส เอส อาร์ บวก Phoenix Man เอส เอส อาร์ บวกแฟลชประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกหรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยที่เป็น เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยที่มันจะเข้ามาในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีความย้อมแมวมากๆพูดง่ายๆเลยก็คือแทบไม่ต่างจากร่าง เอส เอส อาร์ เลยเว้ยคุณผู้ชมทำให้ความอยากได้ของผมเนี่ยมันหายไปเกินครึ่งแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยที่ผมเล่นมาตลอดเกือบสองปีก็แน่นอนว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆแทบจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมใหม่เลยหรือพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเราเล่นเกมนี้ไปนานๆเนี่ยแล้วก็จะรู้สึกว่ามันซ้ำๆเดิมๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมใหม่อ๋อแล้วก็มีตรงนี้ดูโฆษณานั่นเองดูโฆษณาเพื่อเราจะได้เพชรฟรีสองร้อยห้าสิบเพชรต่อหนึ่งวันนะเราจะต้องมาสุ่มอีกนะถ้าเราไม่ได้เพชรเราก็ต้องดูโฆษณาเพิ่มโอ้โหผมดูวันหนึ่งเป็นสิบโฆษณาได้เป็นเกมที่สุ่มในสุ่มในสุ่มจริงๆนะเกมนี้ก็มาพูดให้เห็นรวมๆดีกว่าว่าเกือบสองปีที่ผมเล่นมาเนี่ยมันเป็นยังไงผมจะทำการสรุปเป็นคำสั้นๆให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าเติมเงินเยอะจำเจตัวละครที่จะเข้าใหม่ๆตัวต่อๆไปนั้นก็ยอมแมวเอามาขายน่าจะสรุปสั้นๆประมาณนี้ดีกว่าแต่ผมก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งแต่เมื่อคุณกายหงิดเลิกเล่นไปความสนุกของผมนั้นหายไปเกินครึ่งแต่ขอไปดูหน่อยซิว่าคุณกายหงิดตอนนี้เนี่ยไม่ออนมากี่ชั่วโมงแล้วแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณกายหงิดก็ไม่ออนมาเป็นเวลาสองวันแล้วคุณผู้ชมและสุดท้ายนี้ผมก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับงานเลี้ยงขั้นสุดยอดที่คุณกายหงิดได้จัดขึ้นและก็เป็นงานเลี้ยงครั้งสุดท้าย อืม ก็ไม่เลวนะ